สวัสดีครับลุงโอ๊คมาแล้วครับ สวัสดีครับวันนี้ของเล่นลุงโอ๊คกลับมาพบกับของเล่นสุดร้อนแรงเลยครับนาทีนี้นะครับ MC03 Lord Beast นะครับจากค่าย Lucky Cat ครับ ซึ่งทำออกมาเป็นลักษณะ งานคล้ายๆงาน original แต่ว่าเพื่อหลบเลี่ยงลิขสิทธิ์นะครับ ก็จะมีตัว part เสริมแยกต่างหากที่จะทำออกมา ให้ประกอบร่างเป็น daizyujin ได้จะอยู่ในกล่องสีขาวๆนะครับแล้วก็จะมี ในรูปเนี่ยก็จะมีในส่วนของ stage หรือกล่องนะครับที่เรามาประกอบกันให้สามารถแยกส่วนและพับได้นะครับ ก็เราไปดูกันครับว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างนะครับ ชิ้นส่วนแรกครับก็คือ Tyrannosaurus ครับ ก็วิธีการแปลงร่างนะครับอันนี้เราใช้วิธีการแปลงจากร่างโหมดสัตว์ไปรวมร่างเป็นหุ่นแล้วกันนะครับ ลักษณะการทำออกมาเนี่ยก็คล้ายๆกับทางด้าน งาน DX ครับแต่ว่าอันเนี้ยอย่างส่วนหัวเนี่ยมันสามารถหลุดได้แต่ว่า ทางงานเนี่ยเขาก็มีน็อตมาให้ใส่นะครับมาขันน็อตด้านล่างแต่ลุงยังไม่ใส่คิดว่าเดี๋ยว พอบางอารมณ์ก็อยากจะเปลี่ยนเป็นทางด้าน งาน original ของค่าย Lucky Cat เขานะครับ ก็สวยดีนะครับ ส่วนหางครับถอดออกต้นโคนหางเนี่ยสามารถแกะออกแล้วก็ประกบเป็น ส่วนของก้นได้นะครับ ส่วนขาก็ง้าง ไอ้ส่วนหน้าแข้งออกมาแล้วเพื่อที่จะได้แกนประกอบ กับส่วนขาครับ แล้วก็พับลงไป แล้วก็เอาในส่วนฝ่าเท้าเนี่ยเอาไปติดโคนขาด้านหลังซึ่งจะเป็น ลักษณะงานทำออกมานี่ จุดขยับได้เยอะมากเลยครับ จุดขยับได้เยอะจริงๆผมคิดว่าเขาเองก็ต้องทำเผื่อในส่วนของเรื่องการพับเข้ามานะครับ ก่อนหน้านี้งานของ ค่าย Lucky Cat มีทำออกมา2ตัวแล้วนะครับเป็นโวตรอนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดคือ01กับ02หลังจากที่พับเสร็จแล้วนะครับก็ เอาส่วนหางมา สามารถประกบติดด้านหลังได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องใส่ตัวถัดไปก่อนครับเราใส่ตัวช้างกัน นะครับ ตัวถัดไปครับเป็นจูแมมมอสครับ ก็เหมือนเล่นเหมือน DX ทั่วไปครับถอดหัวได้นะครับ แล้วก็ พับนะครับ แล้วง้างหมัดออกมา ส่วนสูงของหุ่นตัวนี้มาอยู่ประมาณ6 นิ้ว ได้ครับ 6 นิ้วหรือประมาณ 15 เซนนะครับ เท่าที่ลองวัดกับทางไม้บรรทัดนะครับ เล่นกำลังสนุกมือครับ ถามว่าตัวเล็กไปไหมก็เล็กไปนิดนึงแต่ว่า โอเคก็ เล่นสนุกมืออยู่ครับ ส่วนตรงหัวไหล่นะครับ แล้วก็กางออกครับ ถ้าเป็นงาน original ของทางค่าย Lucky Cat เขาจะมี เกราะมาสวมเข้ากับตรง หัวไหล่เข้าอีกทีหนึ่งเพื่อจะบังสัญลักษณ์เพื่อเลี่ยงงานลิขสิทธิ์นะครับ ก็ต้องค่อยๆขยับค่อยๆถอดกันนะครับ ปรับขยับให้อยู่กับที่ในส่วนที่เราต้องการนะครับ แล้วก็กางส่วนที่ส่วนเอวนะครับส่วนบังเอวนะครับ ผมไม่มั่นใจว่างานตัว Lucky Cat เนี่ย จะไปก๊อปของงาน ของค่าย Frame Toy มาหรือเปล่านะครับ เพราะว่างานค่าย Frame Toy เนี่ยก็ จะมีทำลักษณะโหดๆแบบดุดันแบบนี้ออกมาเหมือนกัน แต่ว่าอันนั้นจะเป็น ตัวใหญ่ เข้าใจว่าจะเป็นตัวใหญ่ครับแล้วก็จะออกประมาณเลื่อนออกไปเป็นสักประมาณ เดือนตุลานะครับ จากที่เห็นผ่านๆครับ ก็ประกบเข้า กับส่วนลำตัวนะครับ จะมีเดือยล็อกมีสลักล็อกอยู่นะครับ จุดขยับทำได้ดีครับ ชอบครับ ไม่มั่นใจว่าทำไปแล้ว ขยับเล่นบ่อยๆมันจะหลวมมากไหมอะไรครับช่วงแรกๆก็ยังแน่นอยู่นะครับ โล่นี่ชอบเอามาติดที่แขนนะต้นแขนนะครับช่วงแขนนะครับ ดูเท่ดีถือไว้เฉยๆ ใส่ มือนี่ชอบถือดาบมากกว่าดาบใหญ่ดีครับ นะครับแล้วก็เอาส่วนหางของ ไทแรนโนซอรัสมาใส่นะครับ ต่อไปครับเป็นเทราโนดอนนะครับ ก็ดึง พับเก็บได้ตามปกติครับ แต่ว่าถ้าที่สังเกตเห็นในภาพเมื่อกี้ถ้ามาเป็นคิวบ์เนี่ยครับมันจะมีส่วนเสริมขึ้นมา จะเป็นร่าง เป็นนกยักษ์หรือเป็นมังกรที่มีปีกสีชมพูนะครับผมว่าออกแบบมาสวยดี ถ้าจะทำเป็นลักษณะ daizyujin ก็ดึงแค่ส่วนหน้าอกออกมาแล้วก็ ดึงขาประกอบปืนเข้าไปด้านหลังครับ มันจะมีเดือยออกมานะครับ ดันเข้าไป กดให้แน่นครับ พับปืนนะครับแล้วก็เสียบเข้าไป ปืนที่เป็นขา นกเมื่อกี้นะครับ ส่วนหางครับ ลุงโอ๊คอาจจะไม่ได้ แปลงร่างให้เป๊ะๆนะครับแต่ว่าทำตามความเข้าใจเพราะคู่มือก็ มองไม่ค่อยเห็นนะมาเป็นแผ่นเดียวแล้วก็ อาศัยความคุ้นเคยมากกว่านะครับ ส่วนกล่องที่เขาให้มาเนี่ยจะต่อได้หลายลักษณะนะครับ มาดูส่วนขาครับ ส่วนขานี่เป็นไทรเซราทอปส์ครับ อันนี้ basic ไม่ยากครับไม่ยาก แล้วก็เซเบอร์ไทเกอร์ครับ ดันเคี้ยวขึ้นไปครับ พับให้แน่นครับ แล้วก็เสียบเข้าแกนครับ การทำเป็นคิ้วนี่ค่อนข้างโหดครับ ทำเป็นทรงลูกบาศก์นี่ค่อนข้างโหดเลยนะครับ ก็ แต่การพับเนี่ยมันไม่มีคู่มือนะครับ อย่างที่ ในเฟซเขาแจ้งไว้ว่า ถ้าคุณพับถูกมันก็สามารถใส่ได้ครับ ในกล่องนะครับ ถ้าพับไม่ได้ ถ้าไม่ถูกมันก็ใส่ไม่ได้ ไม่มีวิธีการพับให้ครับ อันนี้เป็นส่วนที่ได้เกริ่นไว้ครับ เป็น ตัวนกเป็น part เสริมที่ทำออกมา ปืนและปีกดูอลังการดีครับ ชอบมาก ส่วนหัวถอดออกครับ ไปติดเป็นแพ็คข้างหลังนะครับ แล้วก็ พับเท้าครับ แล้วก็ส่วนหางของไทแรนโนซอรัสนะครับ ก็ สามารถเอามาต่อเป็นหาง ได้ครับ ยาวๆ แล้วตามเสียบด้วยหัวนะครับ ดีไซน์แบบนี้ลุงชอบจริง ชอบมากๆครับ ส่วนหางครับ ยืดออกครับ ยืดตรงแล้วก็ เข้างับกับ ตรงสลัก แล้วจะมีรูต่อท่อนะครับ จะได้เป็นหางส่วนหาง ถ้าลุงโอ๊คจะเรียกว่าเป็น daizyujin full armor นี่ก็น่าจะไม่ผิดนะครับ เพราะว่าทำออกมาได้ โอ้โห ปืนใหญ่อลังการ ยิ่งใหญ่จริงๆ ชอบครับ ชอบมากๆเลย ปีกก็กางออกได้ครับ ปีกเป็นลักษณะ2ชั้นนะครับ จะกางเป็นปีกเดียวหรือปีกคู่ก็ได้นะครับ Tank mode นะฮะถ้าเป็น tank mode นะลุงไม่ได้จัดนะครับไม่ได้ทำไว้ มันสวยสวยแต่ว่าลุงชอบในส่วนของ ที่เป็น ร่างหุ่นมากกว่านะครับ ติดแพ็คหลังเข้าไปครับ จะมีจอยจะมีช่องที่เท้าของตัวแมมมอสนะครับ เราทำปืนพาดบ่าขึ้นไปครับ ปืนนี่ใครจะติดอะไรตรงไหนติดได้ตามสะดวกเลยครับอิสระเลยครับ ตรงหัวไหล่ลุงก็ เอา สามารถติดเป็นปืนใหญ่อีก2อันที่เขาให้มาได้นะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้หวังว่าจะถูกใจนะครับชาว จูเรนเจอร์ทั้งหลายนะครับ แล้วก็หวังว่า ของเล่นลุงโอ๊คที่เอามาให้ดูนี่คงจะถูกใจนะครับ มีคอมเมนต์อะไรทิ้งไว้ข้างล่างครับเขียนไว้ข้างล่างให้ลุงได้รู้แล้วก็ใคร อยากจะ ให้ลุงเอาตัวอะไรมาคอมเมนต์นะครับหุ่นตัวไหนมาคอมเมนต์ หรือเอาหุ่นตัวไหนมา รีวิวนะครับก็บอกกันทิ้งไว้ข้างล่างนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับลุงด้วยครับ แล้วก็พบกันคลิปถัดไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ